หวานไม่เบาเลยไฮโซกี้สราวุธเปิดโมเมนต์น่ารักยินดี มินนี่ภัณฑิรา แฟนสาวคนสวยเรียนจบแล้ว ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นของชีวิตแล้วสำหรับนางเอกสาววัยใสอย่าง มินนี่ ภัณฑิรา ที่ล่าสุด 14 ธันวาคม 2566 ทางด้านหวานใจรุ่นพี่อย่าง ไฮโซกี้สราวุธ ก็ได้เปิดโหมดหวานร่วมยินดีกับแฟนสาวหลังสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี คณะดิจิทัลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์ม.กรุงเทพ โดยงานนี้ไฮโซกี้ก็ได้โพสต์ภาพที่ทั้งหวานทั้งน่ารักลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นยินดีกับหวานใจคนสวยว่า Congratulations for your graduation นะคะ คนเก่งชีวิตข้ามไปอีกหนึ่งสเต็ปแล้วนะครับ หนูมาไกลมากแล้ว Now it's time to be serious to earn money and make everyone proud of you na KAA I will be by your side นะคะ no matter what good time or bad time. Congratulations once again celebrate soon ทางด้านมินนี่ก็ได้ตอบกลับโพสต์ของหวานใจเอาไว้ว่า ขอบคุณนะคะอ้วนนนท์ ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ร่วมยินดีกันอย่างคับคั่ง